ครับสวัสดีครับ นี่คือคนแก่ที่มา จากหมู่13ผมยาวประมาณตัดมาแล้วประมาณ3 เดือนครับเนี่ย แต่ทีนี้ผมจะมาตัดเป็นทรงคนแก่ผมก็ทำแบบนี้ครับ เบอร์2ครับเบอร์2คือ two way นี่ เราดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อนทำง่ายๆ เพราะผู้สูงอายุนี่เขาจะตัดอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ
รักนา
ปึ๊บ
มา
ครับ เนี่ย อย่างนี้ใช้เบอร์2นะครับเบอร์2เป็นตัวตัด ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ครับ พอหลังจากเบอร์2เราก็ใส่เบอร์1ครับ เบอร์1ถ้าเบอร์หนึ่งมาเก็บอย่างนี้ครับ เก็บมุม ดูนะครับ เก็บมุมอย่างนี้เพราะผู้สูงอายุส่วนใหญ่เขาจะตัดอย่างนี้แหละครับ
ไม่รัก ไป
หลังจากนั้นก็เอาเบอร์0ครับเบอร์0เป็นตัวเก็บ เบอร์0เก็บอย่างเงี้ย ผมไม่อธิบายให้ดูอย่างเดียวครับ
ถนนในออกมาจากบ้านจะไม่
มีอะไรจะฝากถึงคุณวันชัยไหมครับ มีอะไรฝากถึงคุณวันชัยไหมประวันชัยประมูลศรี ให้มาบ้านด่วนหรือยังไงหรือว่าไม่ต้องมา ไม่ได้ยิน ไม่รู้เรื่อง หูไม่รับฟัง เสียงจากอาจารย์อ้อนครับ นี่ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ดูครับสวัสดี ครับนี่ครับผมได้ช่างมาใหม่คนหนึ่งครับโอ้โหตัดอย่างดีเลยครับนี่ ช่างคนนี้มาจาก บ้านอาล้วนครับบ้านปู่ครับนี่ดูหน้าตาช่างมาสมัครเรียนใหม่ตัดเลยครับไม่ต้องกลัว
โอ้ย ตาไปแตกมาไล่นี่แสดงว่าลมไม้
ตัวนี้ถอดออกได้ ถอดออกได้
คุณอ้อน ลมไม้เด่น ตาหัวแตก
ปลาหัวแตกนี่
จ้ะเนี่ย
อันนั้นไม่รู้ครับนี่คือช่างที่ฝึกกำลังฝึกใหม่มาฝึกกับช่างอ้อนรู้สึกจะเริ่มเก่งขึ้นเยอะเลยครับนี่ดูตัดยังไงก็ได้ครับนะครับตัดอย่างนั้นแหละครับ นั่นไถขึ้นอย่างเดียวให้เกลี้ยงเลยครับ ช่างคนนี้เป็นช่างมืออาชีพมาสมัย50 ปีที่แล้ว แต่ยังไม่เคยฝึกงาน เพิ่ <laughs> งมาฝึกวันนี้ครับ ครับอันนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ นั่นแหละไถขึ้นเลยไม่ดังแล้ว
อ๋อ
ตัดง่ายเกิน
อ๋อ
ครับขอบ